เรามาดูสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งก่อนเกม และหลังเกมนัดชิงว่ามีอะไรกันบ้าง เริ่มกันที่รองแชมป์ยูโรปาลีก หมาป่าโรม่า ที่มีกุนซืออย่างโซเซ่มูรินโญ่ มูรินโญ่สร้างสถิติใหม่กลายเป็นผู้จัดการทีมคนแรกที่คุมทีมคว้าแชมป์ยุโรปได้ครบทั้งสามรายการ และเป็นคนแรกที่คว้าแชมป์ยุโรปกับสี่สโมสร และอีกหนึ่งสถิติของกุนซือวัย หกสิบ ปี ยังครองสถิติไร้พ่าย เมื่อสามารถพาทีมผ่านเข้าไปเล่นในรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วยยุโรป เรียกได้ว่าเป็นเจ้าพ่อของฟุตบอลถ้วยยุโรปอย่างแท้จริง แต่ก็น่าเสียดายสำหรับการเข้าชิงยูโรปาลีกครั้งนี้ที่มูรินโญ่ไม่สามารถจะพาโรม่าผงาดคว้าแชมป์ซีซั่นนี้ไปครองได้ จบสถิติไร้พ่ายในนัดชิงลงเพียงเท่านี้ ก่อนหน้านี้มูรินโญ่มีสถิติที่ยอดเยี่ยมทำทีมเข้าชิงทั้งหมด ห้า ครั้ง จบลงด้วยการได้แชมป์ทุกครั้ง โรม่าไม่เคยคว้าแชมป์รายการนี้ ซึ่งในอดีตโรม่าก็เคยเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วหนึ่งครั้งในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบถึงหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด สมัยนั้นยังเป็นยูฟ่าคัพ แต่ก็พลาดไป แพ้ให้กับอินเตอร์มิลานสโมสรจากชาติเดียวกัน หากโรม่าสามารถเอาชนะเซบีย่าไปได้ ก็จะเป็นการคว้าแชมป์ยูโรปาลีกครั้งแรกของสโมสรแห่งนี้ มูรินโญ่คือความหวังของสโมสรและแฟนบอลโรม่า การที่เขามีสถิติที่ยอดเยี่ยมในการเข้าชิงที่ผ่านมา และที่ไม่เคยพลาดในนัดชิง แฟนบอลเชื่อว่ามูรินโญ่จะสามารถพาโรม่าคว้าแชมป์เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร ทุกอย่างไม่เป็นอย่างนั้น โรม่าแพ้ในการดวลจุดโทษกับเซบีย่า สื่อบางสำนักได้รายงานว่า นัดนี้นักเตะโรม่าดูประมาทในการยิงจุดโทษ ที่ขอถอนตัวเป็นคนยิงหลายคน ทั้งกัปตันทีมเปเยกินี่ เทลอเรนโซ ดิบาล่า และอับราฮัม หลังเกมมูรินโญ่ได้โยนเหรียญรองแชมป์ให้กับแฟนบอลโรม่าที่อยู่บนอัฒจันทร์แบบไม่เสียดาย จนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก แต่กุนซือชาวโปรตุเกสก็ตอบถึงสาเหตุของเรื่องนี้แบบชัดเจนว่านั่นคือสิ่งที่ผมทำ ผมไม่อยากได้เหรียญเงิน ผมไม่เก็บเหรียญเงิน ดังนั้นผมจึงปล่อยมันไป การแสดงออกของมูรินโญ่ยังคงเป็นคาแรคเตอร์เอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขา ยากที่จะเหมือนใคร และหาใครเหมือนได้ การพลาดแชมป์ของโรม่าทำให้มูรินโญ่จบสถิติไร้พ่ายนัดชิงของเขาด้วยเช่นกัน จากการเข้าชิง หก ครั้ง เป็นผู้ชนะ ห้า ครั้ง และผู้แพ้ หนึ่ง ครั้ง มูรินโญ่ยังกล่าวต่อไปอีกว่า แม้ว่าเขาจะพลาดไม่สามารถพาโรม่าเป็นแชมป์ได้ แต่เขายังคงจะอยู่กับสโมสรแห่งนี้ต่อไป เป็นการยืนยันเจตนารมณ์ของเขาได้อย่างชัดเจน หลังมีข่าวว่าอาจถูกปารีสแซงต์แชร์แมง ยักษ์ใหญ่แห่งลีกเอิง กระชากไปร่วมงานหลังจบฤดูกาลนี้ บทสรุปแชมป์ยูโรปาลีกประจำปีนี้ เป็นเซบีย่า ราชาบอลถ้วยยุโรป ที่สามารถเอาชนะโรม่าในการดวลจุดโทษตัดสิน หลังเสมอกันในเวลา ข้ามฝั่งมายังแชมป์ของรายการนี้กันบ้าง เซบีย่าเรียกได้ว่าเป็นราชาแห่งบอลถ้วยยุโรปรายการนี้ เซบีย่ายังคงทำผลงานในถ้วยนี้ได้อย่างยอดเยี่ยม คว้าแชมป์ยูโรป้าไปครองอีกสมัยได้สำเร็จ เป็นสมัยที่ เจ็ด ของสโมสร เซบีย่าเพิ่มสถิติให้กับตนเองเข้าชิง เจ็ด ครั้ง ชนะทุกครั้ง ไม่พลาดเลยสำหรับเซบีย่าเมื่อได้เข้าชิง และจบสถิติการเข้าชิงแบบไร้พ่ายของมูรินโญ่ กุนซือโรม่าได้สำเร็จ การคว้าแชมป์ของเซบีย่าทำให้พวกเขาได้ตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูหน้า แบบอัตโนมัติในฐานะแชมป์ยูโรปาลีกอีกด้วย แม้ผลงานในลีกของเซบีย่าจะไม่ดีสักเท่าไหร่ หากเทียบกับฤดูกาลก่อน เซบีย่ายังคงเป็นเจ้าแห่งบอลถ้วยยุโรปรายการนี้ แม้จะดูเป็นรองในรอบที่ผ่านมา แต่พวกเขาก็สามารถผ่านมาได้ ค่อนข้างจะถูกโฉลกกับรายการนี้จริงๆ สามารถผงาดคว้าแชมป์ในรายการนี้ไปแล้วถึง เจ็ด สมัย เป็นสโมสรเดียวที่คว้าแชมป์รายการนี้ได้มากที่สุด โดยก่อนหน้านี้เซบีย่าสั่งปลดฮอเก้ซามาเปาลี ออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีม หลังทำผลงานได้อย่างย่ำแย่ และทำให้ทีมหล่นไปอยู่ในอันดับ สิบสี่ ห่างจากโซนตกชั้นแค่ สอง คะแนน หลังจากการมารับหน้าที่ต่อของโคเซ่หลุยเมนดีลีบา ทำให้เซบีย่าขยับขึ้นมาอยู่โซนกลางของตารางลาลีกา และพาเซบีย่าผงาดคว้าแชมป์ยูโรป้าไปครองได้สำเร็จ โคเซ่หลุยเมนดิลีบา ได้ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมยูโรป้าลีกรอบชิงชนะเลิศว่า ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะได้ต่อสัญญาหรือไม่ และผมไม่สนใจ เราขอสนุกไปกับการฉลองแชมป์ยูโรปาลีก เพราะมันส่งผลต่อฤดูกาลของเราไม่น้อย แต่เรามาเพื่อสิ่งที่เราต้องการ และผมคิดว่าภารกิจได้สำเร็จลุล่วงแล้ว สำหรับอนาคตของโคเซหลุยเมนดิลิบา ยังคลุมเครือหลังจากเจ้าตัว เพิ่งเข้ามารับงานคุมเซบีย่าต่อจากฮอเกซามเปาลี ด้วยสัญญาระยะสั้นจนจบฤดูกาลนี้ แต่เจ้าตัวสามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม พาเซบีย่าทีมที่กำลังลุ้นหนีตกชั้นให้อยู่รอดปลอดภัย และยังตีตั๋วไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าได้อีกด้วย จากการคว้าแชมป์ยูโรปาลีก ผลงานชัดเจนอย่างนี้หากปล่อยผ่าน ไม่มอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขา ค่อนข้างจะใจร้ายพอสมควร ต้องรอดูว่าหลังจากจบเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลว่าจะมีประกาศจากสโมสรในเรื่องนี้ยังไง เพราะนี่คือโลกของฟุตบอล อะไรก็เกิดขึ้นได้ อย่าลืมนะครับ ดูคลิปจบแล้วกดติดตามกันด้วยนะครับ